รำวงตามพระแหวนเลยนะคะคณะกรรมการจะได้ดูรางวัลเราจะได้เป็นเทพีก็วันนี้แหละ
แม้ตัวเรือมันเล่นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์เอาเชิญน้องขึ้นที่บ้านรักฟ้าสงกรานต์กันจะพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นที่บ้านรักฟ้าสงกรานต์กันจะพี่
น่ารักมากนะคะการแต่งตัวเป็นไทยๆเนี่ย พอมองเห็นก็ดูสดใสตอนนี้ก็ขอเชิญ ไปรอข้างล่างนะคะแล้วคณะกรรมการจะได้รวมคะแนนว่าใครจะได้เป็นหนูน้อยสงกรานต์ในปีหนึ่ง ในปีนี้นะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ แล้วการต่อไปก็จะเป็นการรำ ลิเกฮูลูจากไทยดานเอกคาเดมี่มาเข้าก่อนนะคะแล้วต่อไปก็จะได้ เริ่มรายการต่อไปเป็นมวยไทยนะคะหลังจากลิเกฮูลูขอเชิญคณะมวยไทยเตรียมพร้อมนะคะหลัง